คุณลุงผู้มั่งคั่ง ในคืนฝนตกที่เงียบงัน กลับมีเด็กชายตัวเล็กมาเคาะประตู พร้อมเอ่ยคำขอที่ไม่มีใครคาดคิด คุณลุงครับขอผมนอนค้างคืนได้ไหม แต่เมื่อมหาเศรษฐีมองลงไปที่ร่างเล็กนั้น เขากลับต้องช็อกจนพูดไม่ออก เพราะสิ่งที่เห็นบนตัวเด็กชายกำลังจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล เรื่องราวที่ตามมาจะทำให้คุณแทบลืมหายใจ และคุณจะต้องดูจนจบเพื่อรู้ความจริง คุณลุงครับขอผมนอนค้างคืนได้ไหม มหาเศรษฐีถึงกับตกตะลึงเมื่อเห็นสิ่งนี้บนตัวเด็กชาย ค่ำคืนนั้นฝนตกหนัก สายฟ้าแลบว่าไปทั่วท้องฟ้า ลมแรงพัดกระแทกหน้าต่างกระจกของคฤหาสน์ มหาเศรษฐีสูงวัยนั่งอยู่ในห้องรับแขก ไฟระย้าส่องแสงสว่างตัดกับความมืดนอกหน้าต่าง เสียงฝนดังรัวราวกับกลองใหญ่ ทันใดนั้นมีเสียงเคาะประตูดังขึ้น เขาขมวดคิ้วมองนาฬิกาเก่าเหนือผนัง มันเป็นเวลาที่ไม่มีใครควรเยือน เสียงเคาะยังคงดังถี่ขึ้น มหาเศรษฐีเดินไปเปิดประตูอย่างระแวดระวัง สายลมเย็นจัดพุ่งเข้ามาพร้อมหยาดฝน เบื้องหน้าคือเด็กชายตัวเล็กเสื้อผ้าเปียกโชก ผมเผ้ายุ่งเหยิงตาแดงกล่ำเหมือนร้องไห้มาทั้งวัน ริมฝีปากสั่นสะท้านด้วยความหนาว คุณลุงครับขอผมนอนค้างคืนได้ไหม เสียงเด็กชายสั่นเครือ ดวงตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวจ้องเขม็งมาที่มหาเศรษฐี หัวใจของมหาเศรษฐีเต้นแรง เขาไม่คุ้นชินกับการพบเจอคนแปลกหน้าเช่นนี้ ยิ่งไปกว่านั้นคือความลึกลับในสายตาของเด็ก เขาลังเลชั่วครู่ แต่สายตาของเด็กเต็มไปด้วยความเว้าวอน ราวกับมีเรื่องร้ายแรงบางอย่างที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง เมื่อเด็กก้าวเข้ามาในคฤหาสน์ กลิ่นเปียกชื้นจากเสื้อผ้าของเขากระจายไปทั่วห้อง เสียงหยดน้ำจากปลายผมร่วงลงบนพื้นหินอ่อน มหาเศรษฐีส่งผ้าขนหนูให้เด็กชาย แต่ทันทีที่เด็กยกแขนขึ้นเพื่อรับ สายตาของเขาก็สะดุดกับสิ่งหนึ่งบนแขนเล็กนั้น มันคือรอยแผลลึกเป็นแนวยาว บางรอยยังสดใหม่บางรอยเป็นแผลเก่าเป็นทางยาว เลือดซึมออกมาจางๆจากบาดแผลที่เพิ่งเปิด มหาเศรษฐีถึงกับชะงัก ดวงตาเบิกกว้างหายใจติดขัดในลำคอ ความรู้สึกเย็นวาบแล่นผ่านสันหลัง เขามองแผลเหล่านั้นด้วยความตกใจและสับสน เด็กชายก้มหน้าหลบสายตา มือกำผ้าขนหนูแน่นราวกับไม่อยากให้ใครเห็น บรรยากาศในห้องเงียบกริบ มีเพียงเสียงฝนที่ยังคงกระหน่ำลงมาไม่หยุด และเสียงหัวใจของมหาเศรษฐีที่เต้นแรงราวกับจะทะลุอก คุณลุงครับขอผมนอนค้างคืนได้ไหม มหาเศรษฐีถึงกับตกตะลึงเมื่อเห็นสิ่งนี้บนตัวเด็กชาย ค่ำคืนนั้นฝนตกหนัก สายฟ้าแลบว่าไปทั่วท้องฟ้า ลมแรงพัดกระแทกหน้าต่างกระจกของคฤหาสน์ มหาเศรษฐีสูงวัยนั่งอยู่ในห้องรับแขก ไฟระย้าส่องแสงสว่างตัดกับความมืดนอกหน้าต่าง เสียงฝนดังรัวราวกับกลองใหญ่ ทันใดนั้นมีเสียงเคาะประตูดังขึ้น เขาขมวดคิ้วมองนาฬิกาเก่าเหนือผนัง มันเป็นเวลาที่ไม่มีใครควรเยือน เสียงเคาะยังคงดังถี่ขึ้น มหาเศรษฐีเดินไปเปิดประตูอย่างระแวดระวัง สายลมเย็นจัดพุ่งเข้ามาพร้อมหยาดฝน เบื้องหน้าคือเด็กชายตัวเล็กเสื้อผ้าเปียกโชก ผมเผ้ายุ่งเหยิงตาแดงกล่ำเหมือนร้องไห้มาทั้งวัน ริมฝีปากสั่นสะท้านด้วยความหนาว คุณลุงครับขอผมนอนค้างคืนได้ไหม เสียงเด็กชายสั่นเครือ ดวงตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวจ้องเขม็งมาที่มหาเศรษฐี หัวใจของมหาเศรษฐีเต้นแรง เขาไม่คุ้นชินกับการพบเจอคนแปลกหน้าเช่นนี้ ยิ่งไปกว่านั้นคือความลึกลับในสายตาของเด็ก เขาลังเลชั่วครู่ แต่สายตาของเด็กเต็มไปด้วยความเว้าวอน ราวกับมีเรื่องร้ายแรงบางอย่างที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง เมื่อเด็กก้าวเข้ามาในคฤหาสน์ กลิ่นเปียกชื้นจากเสื้อผ้าของเขากระจายไปทั่วห้อง เสียงหยดน้ำจากปลายผมร่วงลงบนพื้นหินอ่อน มหาเศรษฐีส่งผ้าขนหนูให้เด็กชาย แต่ทันทีที่เด็กยกแขนขึ้นเพื่อรับ สายตาของเขาก็สะดุดกับสิ่งหนึ่งบนแขนเล็กนั้น มันคือรอยแผลลึกเป็นแนวยาว บางรอยยังสดใหม่บางรอยเป็นแผลเก่าเป็นทางยาว เลือดซึมออกมาจางๆจากบาดแผลที่เพิ่งเปิด มหาเศรษฐีถึงกับชะงัก ดวงตาเบิกกว้างหายใจติดขัดในลำคอ ความรู้สึกเย็นวาบแล่นผ่านสันหลัง เขามองแผลเหล่านั้นด้วยความตกใจและสับสน เด็กชายก้มหน้าหลบสายตา มือกำผ้าขนหนูแน่นราวกับไม่อยากให้ใครเห็น บรรยากาศในห้องเงียบกริบ มีเพียงเสียงฝนที่ยังคงกระหน่ำลงมาไม่หยุด และเสียงหัวใจของมหาเศรษฐีที่เต้นแรงราวกับจะทะลุอก มหาเศรษฐีเงยหน้าขึ้นมองเด็กชายอีกครั้ง สายตาของเขาสั่นไหวราวกับไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เห็นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ใครทำกับเธอแบบนี้ เสียงของเขาแหบพร่าแฝงด้วยทั้งความโกรธและความสงสัย เด็กชายไม่ตอบ เพียงแค่ส่ายหน้าเบาๆ หยดน้ำฝนยังคงไหลลงจากเส้นผมเปียกโชก ผสมกับหยดน้ำตาที่ไม่รู้ว่าเกิดจากความหนาวหรือความกลัว มหาเศรษฐีรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังบีบรัดหัวใจ ภาพบาดแผลบนแขนเด็กย้อนกลับไปสู่ความทรงจำบางอย่างในอดีต เสียงกรีดร้องเสียงร้องไห้และเสียงฝนที่ตกในคืนเก่าๆกลับมาก้องในหัว เขาเดินเข้าไปใกล้เด็กชายทีละก้าว เงาสูงใหญ่ของเขาทาบทับร่างเล็กที่สั่นระริก เด็กชายถอยหลังช้าๆราวกับกลัวว่าถ้าเขาเข้าใกล้มากกว่านี้ความลับบางอย่างจะถูกเปิดเผย หนูชื่ออะไร เสียงของมหาเศรษฐีดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้อ่อนโยนกว่าที่เคย เด็กชายเงยหน้าช้าๆ แววตาเต็มไปด้วยน้ำใสๆที่เอ่อจนจะไหลออกมาอีกครั้ง ริมฝีปากเล็กขยับเบาๆ เหมือนกำลังจะเปล่งคำตอบที่อาจเปลี่ยนชีวิตของใครบางคนไปตลอดกาล มหาเศรษฐีเฝ้ารอฟัง ความเงียบกดดันปกคลุมไปทั่วทั้งคฤหาสน์ เสียงฝนที่สาดซัดอยู่ด้านนอกเหมือนถูกกลืนหายไป เหลือเพียงลมหายใจที่ถี่ขึ้นของเขาเอง ทันใดนั้นเสียงฟ้าผ่าก็ฟาดเปรี้ยงดังสนั่น กระจกหน้าต่างสั่นสะเทือนจนเกือบแตก เด็กชายสะดุ้งเฮือกรีบก้มหน้าลงและกำแขนที่มีบาดแผลแน่นขึ้นกว่าเดิม มหาเศรษฐีไม่อาจอดทนได้อีก เขาโน้มตัวลงค่อยๆดึงแขนเล็กนั้นออกจากการปกปิด และสิ่งที่ปรากฏต่อสายตาเขาในวินาทีนั้นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น บนท่อนแขนขาวซีดไม่ได้มีแค่รอยแผลเก่าและใหม่เท่านั้น แต่ยังมีสัญลักษณ์ประหลาดเหมือนรอยสักสีดำจางๆ เป็นเครื่องหมายที่เขาไม่คิดว่าจะได้เห็นอีกในชีวิตนี้ มันคือสัญลักษณ์เดียวกันกับที่เขาเคยเห็นบนข้อมือของใครบางคน คนที่เขาไม่เคยลืม และคนที่เขาเคยสูญเสียไปนานแสนนาน มหาเศรษฐีผละออกทันทีร่างกายสั่นไหว ดวงตาเบิกกว้างราวกับเจอผีร้ายจากอดีต นี่มันเป็นไปไม่ได้ เสียงเขาแทบขาดห้วง เด็กชายยังคงก้มหน้า แต่ริมฝีปากเล็กๆค่อยๆเอื้อนเอ่ยประโยคที่ชัดเจนขึ้น แม่บอกว่าวันหนึ่งผมจะได้พบพ่อ คำพูดนั้นดังสะท้อนในหัวมหาเศรษฐีซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขารู้สึกเหมือนทุกสิ่งรอบตัวหยุดนิ่ง เสียงฝนเสียงลมและแม้แต่เสียงหัวใจของตัวเอง เหมือนหยุดลงในวินาทีนั้น แววตาของเด็กชายที่เต็มไปด้วยความวอน บาดแผลที่บ่งบอกถึงการถูกทารุณ และสัญลักษณ์ลึกลับที่ไม่ควรปรากฏ ทั้งหมดกำลังเชื่อมโยงเข้าหาความจริงเพียงหนึ่งเดียว ความจริงที่มหาเศรษฐีไม่เคยคิดว่าจะได้เผชิญหน้าอีกครั้ง มหาเศรษฐียืนตัวแข็งร่างกายเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้นหินอ่อน คำว่า พ่อ ที่ออกมาจากปากเด็กชายดังก้องอยู่ในหัว เหมือนค้อนหนักๆกระแทกซ้ำลงกลางใจ ดวงตาของเขาสั่นระริก ความทรงจำเก่าๆถูกปลุกขึ้นมาอย่างไม่อาจหยุดยั้ง ภาพผู้หญิงคนหนึ่งย้อนกลับมาในความคิด ใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนและเปี่ยมด้วยความรัก หญิงคนนั้นคือคนรักเก่าที่เขาเคยทอดทิ้งไปในวันที่ยังหนุ่ม วันที่เขาเลือกเงินอำนาจและความสำเร็จ แทนที่จะเลือกหัวใจที่รักเขาจริง มหาเศรษฐีทรุดนั่งลงบนเก้าอี้หรู มือทั้งสองข้างสั่นจนแทบจับพนักเก้าอี้ไว้ไม่อยู่ ดวงตาจับจ้องไปยังแขนเล็กๆที่มีสัญลักษณ์ต้องห้ามนั้น แม่ของเธอคือใคร เสียงเขาแหบพร่าเหมือนกระซิบ หัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมา เด็กชายเงียบไปครู่หนึ่ง ดวงตาเต็มไปด้วยความลังเลและกลัวถูกทำร้าย แต่สุดท้ายเขาก็พูดออกมาช้าๆ แม่ชื่อมาลิน ทันทีที่ชื่อถูกเอ่ยออกมา มหาเศรษฐีรู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้าถล่มลง ร่างกายเขาเย็นเยียบเลือดสูบฉีดทั่วทั้งตัว มาลิน เขาพึมพำซ้ำๆ ดวงตาเบิกกว้างเต็มไปด้วยความสั่นคลอน เขาจำได้ดี มาลินคือหญิงสาวที่เขาเคยรักที่สุด แต่เธอจากไปโดยไร้คำลา หายไปในความมืดทิ้งไว้เพียงความเจ็บปวดในหัวใจเขา และตอนนี้เด็กตรงหน้ากำลังยืนยันว่าเธอยังมีชีวิต ไม่เพียงเท่านั้นแต่ยังมีลูก ลูกที่เกิดจากเขา มหาเศรษฐีหอบหายใจแรงขึ้น ในห้องเงียบสงัดจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นถี่ เขายกมือขึ้นกุมขมับพยายามควบคุมตัวเองไม่ให้จมดิ่ง สายตาของเขาหันกลับไปมองเด็กชาย แต่สิ่งที่เขาเห็นทำให้เลือดในกายแทบหยุดไหล เพราะไม่ใช่แค่เด็กชายคนนี้ที่ยืนอยู่ในห้อง เงาเล็กๆอีกเงาหนึ่งปรากฏขึ้นตรงประตูด้านหลัง เป็นเด็กชายอีกคนหนึ่งรูปร่างคล้ายกัน และในดวงตาของเด็กคนนั้นมีความเศร้าลึกซึ้งเกินวัย ทั้งสองหันมาสบตากัน แววตาที่เต็มไปด้วยคำถามและความเจ็บปวด และในวินาทีนั้นมหาเศรษฐีรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่มลงมาใส่เขา สองชีวิตเล็กๆตรงหน้า คือเลือดเนื้อเชื้อเชื้อของเขาเอง มหาเศรษฐีตัวแข็งค้าง สายตาจับจ้องไปที่เงาร่างเล็กที่ยืนอยู่ตรงประตู เด็กชายอีกคนก้าวเข้ามาช้าๆ เท้าเปลือยเปียกน้ำฝนทิ้งรอยเปื้อนลงบนพื้นหินอ่อน เด็กทั้งสองหันมามองกัน สายตาที่สื่อสารกันโดยไม่ต้องใช้คำพูด เหมือนกำลังแบ่งปันความลับที่มหาเศรษฐียังไม่อาจเข้าถึง มหาเศรษฐีลุกขึ้นยืน เสียงหัวใจเต้นแรงจนแทบจะได้ยินออกมันกอก ดวงตาคมเต็มไปด้วยความสับสน แต่ก็มีประกายบางอย่างแฝงอยู่ในนั้น ประกายของความหวัง พวกเธอเป็นพี่น้องกันใช่ไหม เสียงของเขาแผ่วเบา แต่กลับดังก้องไปทั่วทั้งห้องที่เงียบสงัด เด็กทั้งสองพยักหน้าพร้อมกัน แล้วหันกลับมามองเขาด้วยสายตาที่เจือปนทั้งความหวาดกลัวและความวางใจเล็กน้อย มหาเศรษฐีรู้สึกเหมือนขาไร้เรี่ยวแรง เขาทรุดตัวลงนั่งกับพื้นหินอ่อนเย็นเฉียบ ภาพตรงหน้าทำให้เขาแทบหายใจไม่ออก สองชีวิตเล็กๆนี้ ไม่ใช่แค่เด็กไร้บ้านที่บังเอิญเคาะประตูขอที่พักพิง แต่คือสายเลือดแท้ๆที่เขาไม่เคยรู้จัก และที่สำคัญพวกเขามีแม่ที่เขาไม่เคยลืม ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงเบาๆของเด็ก แต่เป็นเสียงหนักแน่นชัดเจนและมั่นคง มหาเศรษฐีสะดุ้งหันขวับไปที่ประตู หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด มือเย็นเฉียบราวกับแช่ในน้ำแข็ง เด็กชายทั้งสองหันมามองเขาพร้อมกัน แววตาที่พวกเขาส่งให้เหมือนคำเตือน เหมือนรู้ว่าใครอยู่หลังประตู มหาเศรษฐีลุกขึ้นยืนช้าๆ ทุกก้าวที่เดินไปเหมือนถูกถ่วงด้วยโซ่หนัก เขายื่นมือไปจับลูกบิดประตู ฝ่ามือชื้นไปด้วยเหงื่อแม้ในอากาศเย็นเฉียบของค่ำคืนนี้ เมื่อประตูถูกเปิดออก ภาพที่ปรากฏตรงหน้าทำให้เขาตัวชา ดวงตาเบิกกว้างน้ำเสียงในลำคอขาดห้วง ร่างของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น ผมยาวเปียกฝนแนบไปกับแก้ม ใบหน้าซูบผอมแต่ยังคงความงดงามที่เขาจำได้ขึ้นใจ และในแววตาคู่นั้นเต็มไปด้วยทั้งความเจ็บปวดและคำถาม มาลิน เสียงมหาเศรษฐีแทบไม่ออกมาเป็นคำพูด แต่ความรู้สึกที่ท่วมท้นกลับหนักหน่วงราวกับฟ้าถล่ม หญิงสาวยืนอยู่ตรงหน้า หญิงสาวที่เขาเคยรักที่สุด หญิงสาวที่หายไปจากชีวิตเขาอย่างไร้ร่องรอย และตอนนี้เธอกลับมาพร้อมความจริงที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน มหาเศรษฐียืนแข็งทื่ออยู่ตรงกรอบประตู สายฝนโปรยปรายลงมาตามร่างของหญิงสาวตรงหน้า ทุกหยดที่ไหลผ่านเรือนผมและใบหน้า เหมือนย้ำเตือนว่าเธอคือความจริงไม่ใช่เพียงภาพลวงตา มาลิน เสียงของเขาแตกพร่า เหมือนคนที่เฝ้ารอมานานจนไม่แน่ใจว่าควรยินดีหรือเสียใจ มาลินยืนนิ่ง สายตาของเธอจับจ้องไปที่เขา เต็มไปด้วยทั้งความเกลียดชังและความเจ็บปวด ริมฝีปากเม้มแน่นราวกับกำลังกลั้นน้ำตา เด็กชายทั้งสองรีบวิ่งไปหา โอบแขนมาลินไว้แน่น เสียงเรียกแม่ดังขึ้นพร้อมกัน ก้องกังวานไปทั่วโถงคฤหาสน์ที่เย็นวังเวง มหาเศรษฐีหอบหายใจแรง เขาก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าว เหมือนถูกแรงบางอย่างกระแทกเข้าที่อก คำว่าแม่ที่หลุดออกมาจากปากเด็กสองคนนั้น เหมือนใบมีดที่กรีดลงลึกในหัวใจเขา นี่คือความจริงใช่ไหม เสียงเขาเต็มไปด้วยความสั่นไหว พวกเขาคือเลือดเนื้อเชื้อเชื้อของฉัน มาลินยังคงนิ่งเงียบ สายฝนยังคงสาดซัดเสียงฟ้าร้องยังดังก้อง บรรยากาศกดทับจนแทบหายใจไม่ออก ในที่สุดเธอก็เอ่ยปากช้าๆ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความแข็งแกร่งแม้แฝงด้วยรอยแผลลึกในใจ ใช่พวกเขาคือลูกของคุณ คำตอบนั้นเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงกลางใจมหาเศรษฐี ร่างกายเขาสั่นสะท้าน ดวงตาเบิกกว้างน้ำตาเอ่อคลอโดยไม่รู้ตัว ทำไม เสียงเขาสั่นเครือ ทำไมถึงไม่บอกฉันทำไมถึงพาพวกเขาหนีไปแบบนั้น มาลินเงยหน้าขึ้น ในดวงตาเต็มไปด้วยหยดน้ำตาที่ผสมกับหยาดฝน เธอก้าวเข้ามาเพียงก้าวเดียว เสียงที่เปล่งออกมาเย็นชาแต่เจ็บปวดเหลือเกิน เพราะคุณเลือกเงินเลือกอำนาจเลือกโลกที่สูงส่งของคุณ แต่คุณไม่เคยเลือกฉันและไม่เคยเลือกครอบครัวนี้ มหาเศรษฐีเหมือนถูกตบหน้าด้วยความจริง เขาอ้าปากจะพูดแต่ไม่มีคำไหนหลุดออกมา ในหัวเขาเต็มไปด้วยภาพอดีตวันที่เขาหันหลังให้ผู้หญิงคนนี้ เพื่อวิ่งตามความฝันที่เต็มไปด้วยชื่อเสียงและความร่ำรวย เด็กชายทั้งสองกอดแม่แน่น สายตาของพวกเขาจ้องมาที่มหาเศรษฐี แววตาเต็มไปด้วยคำถามและความโกรธแค้นที่ไร้คำพูด บรรยากาศในห้องแน่นขนาดด้วยความเงียบ มีเพียงเสียงฝนเสียงหัวใจและเสียงหอบหายใจสลับกัน ราวกับทั้งโลกกำลังรอฟังคำตอบจากเขาเพียงคนเดียว มหาเศรษฐียกมือขึ้นกุมอก ความรู้สึกผิดถาโถมจนแทบหายใจไม่ออก น้ำตาที่เขาไม่เคยให้ใครเห็นไหลอาบลงบนแก้มโดยไม่รู้ตัว มาลินลูกๆฉันผิดเอง ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นเพราะฉันคนเดียว มาลินยืนนิ่ง แววตาที่เคยมองเขาด้วยความรักในวันเก่า บัดนี้เต็มไปด้วยความสับสนระหว่างความเจ็บปวดและความเวทนา เสียงฝนด้านนอกยังคงกระหน่ำ ราวกับเป็นพยานให้กับทุกคำที่ถูกเอ่ยในค่ำคืนนี้ เด็กชายทั้งสองโอบแขนแม่ไว้แน่น หนึ่งในนั้นกระซิบเบาๆ แม่เขาคือพ่อของเราใช่ไหม มาลินก้มลงมองลูกๆ หัวใจเธอแทบแตกสลาย สายตาใสซื่อของเด็กทั้งคู่เต็มไปด้วยความหวัง ความหวังที่เธอเองไม่รู้ว่าจะทำลายมันลงได้หรือไม่ เธอหันกลับมามองมหาเศรษฐี ชายที่ยืนตรงหน้ามีร่างกายสูงใหญ่และทรงอำนาจ แต่ในตอนนี้กลับดูอ่อนแอเหมือนเด็กหลงทาง ดวงตาที่เคยแข็งกร้าวบัดนี้สั่นไหวเต็มไปด้วยความสำนึกผิด คุณรู้ไหม เสียงมาลินสั่นเล็กน้อยแต่ชัดเจน ตลอดหลายปีที่ผ่านมาฉันเลี้ยงลูกสองคนนี้ด้วยหยาดเหงื่อและน้ำตา พวกเขาโตขึ้นมาโดยไม่เคยได้ยินคำว่า พ่อ จากปากฉัน เพราะฉันไม่อยากให้ภาพของคุณทำร้ายหัวใจพวกเขา มหาเศรษฐีหลับตาแน่น ทุกคำของเธอเหมือนหอกที่ทิ่มแทงเข้าไปในใจ เขาอยากย้อนเวลากลับไปแก้ไข แต่ก็รู้ดีว่าไม่มีวันทำได้ ฉันเสียใจ เสียงเขาแทบขาดห่วง มาลินฉันพร้อมจะชดใช้ทุกสิ่ง ขอเพียงให้ฉันได้มีโอกาสเป็นพ่อของพวกเขา มาลินหัวเราะเบาๆ แต่เป็นเสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยความขมขื่น โอกาสอย่างนั้นมันเคยมีอยู่แล้วแต่คุณเลือกที่จะโยนมันทิ้งไปเอง เด็กชายทั้งสองมองหน้าพ่อกับแม่ ความไร้เดียงสาของพวกเขาไม่เข้าใจถึงรอยแผลลึกในหัวใจผู้ใหญ่ หนึ่งในนั้นพูดขึ้นด้วยเสียงแผ่วเบา แม่ผมอยากมีพ่อเหมือนเด็กคนอื่น ประโยคนั้นทำให้มาลินตัวสั่น เธอก้มหน้าลงน้ำตาไหลพราก หัวใจเธอกำลังถูกฉีกออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งอยากปกป้องลูกๆจากอดีตที่เลวร้าย อีกส่วนหนึ่งไม่อาจปฏิเสธสายเลือดและความผูกพันที่ยังคงอยู่ มหาเศรษฐีคุกเข่าลงตรงหน้าพวกเขา มือใหญ่สั่นสะท้านยื่นออกไปหาลูกทั้งสอง น้ำตาเอ่อคลอในดวงตาที่เคยแข็งแกร่งดั่งหินผา พ่อขอโทษ พ่ออยากเริ่มต้นใหม่กับพวกหนู พ่อสัญญาว่าจะไม่ทิ้งอีกแล้ว ห้องทั้งห้องเงียบงัน มีเพียงเสียงฝนที่สะสาด และเสียงสะอื้นของทั้งสามชีวิตที่สั่นคลออยู่ในความมืด มาลินยืนนิ่ง ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา เธอรู้ดีว่าคำพูดของเขาอาจเป็นเพียงสัญญาที่สายเกินไป แต่หัวใจแม่ก็ไม่อาจปฏิเสธความจริงตรงหน้าได้เช่นกัน มาลินหลับตาลงชั่วขณะ เสียงหัวใจของเธอดังก้องราวกับจะระเบิด ในหัวเต็มไปด้วยภาพอดีตทั้งความเจ็บปวดและความสุขปะปนกัน เธอลืมตาขึ้นมองลูกชายทั้งสองที่ยืนกอดกันด้วยความหวัง แววตาใสบริสุทธิ์นั้นคือทุกสิ่งที่เธออยากปกป้อง มาลินสูดหายใจลึก ก่อนจะพูดด้วยเสียงหนักแน่นแต่แฝงด้วยความอ่อนโยน ฉันจะไม่ให้อดีตกลับมาทำร้ายลูกอีกแล้ว แต่ถ้าคุณตั้งใจจริง คุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ ไม่ใช่กับฉันแต่กับลูกๆของเรา มหาเศรษฐีเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลรินอย่างไม่อายใคร เขาพนมมือไหว้ต่อหน้าลูกและมาลิน เป็นภาพที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะได้เห็น เด็กชายทั้งสองก้าวเข้ามาใกล้ มือเล็กๆเอื้อมไปจับมือพ่อไว้แน่น ความอบอุ่นที่เขาไม่เคยสัมผัสมานานแผ่ซ่านเข้าสู่หัวใจ มาลินยืนมองภาพตรงหน้า น้ำตาไหลอาบแก้มแต่เป็นน้ำตาที่ปนด้วยความโล่งใจ ราวกับได้ปลดปล่อยพันธนาการที่แบกมาแสนนาน เสียงฝนค่อยๆเบาลง ท้องฟ้ายามเช้าเริ่มเผยแสงแรกของวันใหม่ เหมือนธรรมชาติเองก็เปิดทางให้ชีวิตทั้งสี่ได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง มหาเศรษฐีโอบกอดลูกทั้งสอง มาลินยืนอยู่ข้างๆด้วยรอยยิ้มบางๆ แม้ร่องรอยในอดีตยังคงอยู่แต่หัวใจของทุกคนก็ได้ก้าวไปข้างหน้า บ้านไม้เก่าๆที่เต็มไปด้วยความทรงจำ ในค่ำคืนนั้นกลับกลายเป็นบ้านที่อบอุ่นที่สุด เพราะมันคือจุดเริ่มต้นของครอบครัวที่กลับมารวมกันอีกครั้ง